ໜ້າຄືຂາວເລີຍ. ໂອ້ຍ ຍອມ ຍອມ ຍອມ. ຄວາຍກະຢ້ານຮອດຄົນ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງໜິງສາວປະດົງດອກໄມ້ຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຢູ່ 12 ໂມງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ດຳນາເນາະ. ນີ້ເສື້ອຜ້າ ຊິຂຶ້ນໄປຕົບອັນນ່າ ຂຶ້ນມາແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິພາກັນໄປຕົບເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ຕົບເຄື່ອງແລ້ວມີແຕ່ຂີ້ຕົມຂີ້ດິນເຕັມໝົດນີ້ ແຖວເຄື່ອງ ແຖວຕົນແຖວໂຕນີ້. ພາກັນລົງມາຕົບຢູ່ຫ້ວຍ ລົງມາຊັກຢູ່ຫ້ວຍ. ອັນນັ້ນນ້ຳກອກກໍມີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຢາກລົງພາກັນມາລ້າງຢູ່ຫ້ວຍ. ປ້າ ເຄື່ອງສາວດາພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງບໍ່ນີ້ເຮີ້ຍ ຫຼືຜ້າເຊັດຫຍັງ?
ຜ້າເຊັດ
ເດ້ນ້ຳພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຫ້ວຍ. ເມື່ອຍເດ້. ຕົບເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນໂປມ ເຮົາໂປມນ້ຳຂຶ້ນແຕ່ຫ້ວຍເດ້. ນ້ຳກໍບົກເຮີ້ຍ ບົກເຕີບ. ຈູບໄປດຳນາ. ໂປມເຮົາຍີ່ຫໍ້ຫຍັງນີ້ ອ່ານບໍ່ເປັນ ຍີ່ຫໍ້ຈີນ ໜ້າຊິແມ່ນ.
ເດືອນຖືເກີ້ງຝົນຕົກ
ບໍ່ຈີນກໍຫວຽດ.
ບໍ່ເຂົ້າໃຈດອກ.
ນີ້ແຫຼະໂປມທີ່ວ່າເຮົາໂຈມນ້ຳ ໂປມນ້ຳຂຶ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຊັກເຄື່ອງກ່ອນ. ອີຫຍັງດາ?
8 ຄ່ຳເດືອນ 8 ແຮມ 8 ແມ່ນຢູ່.
ເປັນຫຍັງ?
ດຽວນີ້ນະ
ມື້ຊິໄປຮູ້. ຮະ? ດຽວນີ້ເດືອນ 7
ເດືອນ 8
ເດືອນ 8
ແລະ 7 ອັນນະ
ເດືອນ 8 ລາວ ເດືອນ 7 ສາກົນ ແມ່ນໄໝ?
ໂອ້ຍ ອີນີ້ມາກູແມ່
ອີຫຍັງ?
ບໍ່ກິນ.
ກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ໄປຖ່າຍບໍ່ໄດ້. ຊັກເຄື່ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ຫິວເຂົ້າແຮງໆ ດຽວນີ້.
ເອີ ກູກໍຫິວຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຫິວຢູ່ ຫິວແຮງ.
ອີລຸງຄືຊິຫິວເນາະເຮີ້ຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າຂອງກິນມີ.
ອີລຸງຄືຊິຫິວເນາະ.
ມັນກິນຕັ້ງແຕ່ເຮືອນ ບໍ່ຈັກນົມ ບໍ່ຈັກຂະໜົມ ບໍ່ຈັກອີຫຍັງ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຊັກເຄື່ອງກ່ອນເດ້ ສາວດາເພິ່ນຊັກຖົງມືຖົງຕີນ. ເຮົາຊັກແລ້ວ ເຮົາກໍຍັງຊິເອົາໄປຊັກໃສ່ແຟັບໃສ່ຜົງຢູ່ເດ້.
ເອົາໄປປັ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເອົາໄປປັ່ນ. ດາລອງພູດໄທດູ.
ບໍ່ ກູพูดไม่เป็น
ຂະໜາດพูดไม่เป็น ก็ได้ว่าเคยลงกรุงเทพ
เคยลง 3 วัน จะพูดได้ไง สัตว์
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ສາວດາເພິ່ນເຄີຍລົງກຸງເທບ 3 ວັນ ແລ້ວກໍໄຫ້ຂຶ້ນມາ ເພິ່ນກໍເລີຍເວົ້າໄທບໍ່ຄ່ອຍຊັດຫັ້ນນະ. ເຮັດຄອນເທັນເວົ້າໄທໄປເຮີ້ຍ.
ໄປເວົ້າກັບອີເຕ້ຍລູກປະທອນ.
ຊັກເຄື່ອງ ຊັກເຄື່ອງ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນຂະໜາດ. ຊັກເຄື່ອງຢູ່ນ້ຳຫ້ວຍພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย ไม่ไหวนะจ๊ะทุกคน
สักซอยกูหน่อยทำ
โนเว
กูสิจ้างมันปั่นเจาะหนึ่ง
โนเว ย่านปีนกับพอแห้งได้นี่
ได้น่ะ
โอ้ย หามึงเอ้ย
อีเป็นบ้าบ่ ฮะ ย่านมันเห็นปี
ย่าน
เด้งเด้งเด้ง
โอ้โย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  ปีงพี่น้องปีง ตายเลยเด้อ มึงเห็นบ่เฮ้ย
ปิงมาแล้ว ปิงมาแล้ว ปิงตัวน้อยๆ นะ
ตัวน้อยบ่ย่านปานใด โอ้ย มือกูน่ะจะไปโสดเนี่ยมึงนะ แสบแสบ
แล้วกูจะล้างเสื้อเสร็จไหมเนี่ย
อัดคลิปบอก เออ อย่าด่ากัน
คือว่า อยากด่าเนาะ โอ้โห กูสิสากคนลูกๆ นี่แหละไปปั่น
โอ้
เสื้อไอ้นะเหม็นเหม็น
เสื้อกูใส่ก็ยังเหม็น
น้ำพูดดีนะ
เสื้อยัง
เสื้อทั้งนอกนี่แหละ เสื้อแขนยาวนี่
เออ ได้เสื้อตัวนี้กูยังเหม็น
โก้ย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  เห็นกะปีงอยู่ในนี่ได้ ย่านบ่
ได้เบิ่งได้ย่านปีงหากู
โอ้ย ไปเบิ่งอะไรเนาะ บอก
บ่จัก
แม่
ก็เบิ่งเลยก็บอกกูว่าปิ้งปิ้งแล้วกูก็แล่นขึ้น
นี่คือกะเสียนะ มันจับกูบ่ได้ออกให้เด้อ กูบอกมึงโลด
ในเสื้อนะ ลืมจับ อ้าว ลืมหาม โอ้ อัดคลิป อัดคลิป ลืม
อย่าด่า อย่าด่า
มันจะด่าเนาะ เนาะ
ด่า
มึงก็สิแล้วก่อนกู
เดี๋ยวกูบ่สิสอน กูสิตบกูซื่อเนาะ ไปปั่นอยู่ เอาส่งกูคือมันบ่ได้เปื้อนแบบนี้ กูไปนั่งย่างอันนี้ ลืมซื้อน้ำปลาผนมวานนี้เมื่อก็บ่ทัน สบู่ก็ได้สองก้อน สบู่ก็ได้สบู่นมเขา เออ ก็จะบ้า
โอ้ พี่น้องเมื่อยหลาย
จากเสือสองตัวเมื่อย พี่น้องเอ้ย
จักเป็นหยังมือก็ได้
เออ มึงหันมาใส่เงิน มาค่ะไป
ไผ
ขาอยู่ใส่ จากที่แม่มันแหละ
มันเว้า
มันเว้าหยังหามสอนบ่เห็นมาค่ะ เขาบอก แม่นี่แบบนี้มันก็สิแซ่บ
ลึกก็ลึก
ใครถามน่ะ
ถ่ายบุส้มสิ
เหยียดแข้ง
โอ้ย นี่เงินมันเปื้อน
แม่ตัดทิ้ง เมื่อกี้เอาโสไปใส่ให้กู อู้ โส ย่านปิงกับพ่อแห้งพี่น้องเอ้ย สะอาดเนาะ ทำไมฉันถึงเป็นคนกลัวปิงอะ
เดี๋ยวแล้วดำนาบ่ได้ตาย
เป็นหยัง
กูว่าอะ
โอ้ บ่ทันแล้วดอกดำนา จักอีกจักมื้อ จักอีกจักปี
เอ้ย ใช่พี่น้องนะ
โอ้ย ตกใจเด้ คือเดือปี
น้องจะไปละเนาะ โอ้ย นี่เอ้ย มันขุ่นของกูหั่นนะ
โอ้ย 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 ปิงปิงว่ากินน้ำเข้ามา ว่านี่มันโดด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 มาเลย
กูสิเอาผัวนี่ กูจะเอาเป็นเจ้าแพงไปเลย นั่นแหละ แล้วก็มีเกิดเนาะ นี่
อันใด
นี่แค่นี้แหละ
คือตาเฮ็ดสิออกกลัวแคมตะผายหัว
เฮ็ดหยังสิ เฮ็ดหยังสิ
เฮ็ดตัว ส่วนต้นมันบ่ได้เปื้อนแฮง บ่ได้เปื้อน มันบ่ได้เปื้อนขี้ตมแฮง มีแต่เสือ
ถ้าฝนตกมาก็ใส่เลย แล้วฝนบ่ทันตกก็ได้ไปปั่น
เนาะ ใส่น้ำปลาพะโล้เนาะ
ใส่ได้ค่ะ บ่ปั่นพี่น้องเอ้ย แหล่ดำเขาอีกดิ กูไปฉีดยากูแดง
ซักแล้วแล้วพี่น้อง ซักบ่ได้ใส่แฟบใส่ฟงดอก
บ่มักบ่
<laughs> บ่มักสะอาด ที่แท้แฟบบ่มี บ่ได้เอามา
แม่ก็ได้แฟบ
บ่ ยังซาวดาเครื่องเพิ่น แม่นอยู่บ่เคยเครื่องนี่ ซักแล้วแล้วเครื่องเพิ่น เบิ่งไปเบิ่งสังเกตก่อน ปิดไว้เด้อนมน่ะเด้อ สิไปถ่ายเอานี่ เบิ่งในพี่น้องวางเพิ่นอาบน้ำนะ แต่ว่าน้ำก็บ่ได้ใสสำนักน้องทางนี้นะ ทางพี่ยังใสกว่า ปานน่ะสวะเสวย อู้ ถอนไม้ตัวนี้เนาะ ไม้หยังนี่สาวเกต
ไม้อัน เขาพูดเห็นเอาเนาะ พูดเลยเอาก็ ไม้อันเนี้ย
อุ้ย น้ำห้วย น้ำห้วยสองคอนพี่น้อง อันยาสระผมจะมีบ่ ยาสระเลยคืน เฮ้ย เจ้าก็บ่ย้านปิงเนาะ
ปิงไว้ค่ะ
เอ้า เด้นะ เด้นะ เอ้า นี่เพิ่นย้าน
ขึ้นแล้วกูก็
โอ้ย สะบักขาวแท้ บ่
ขาวได้กูน่ะ กูได้ดำกูสู้ได้ เกงในก็ใส่โอไว้
พี่น้อง เพิ่นอาบ เย็นบ่ โอ้ย
เอากู
ขึ้นบ่ได้
โอ้ย
หน้าแหละหน้าดำเบิดพี่น้อง น้ำบ่ทันละลวงห้วยบ่ปีนี้นะ
ลวง
ลวงมันคือน้อยแท้ซะ เมื่อกี้ลิงแม่เนาะ ในนี่ มันไปไสแล้ววะ แล้วแล้วพี่น้อง มีแต่สิขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมานี่ เออ เด้นะบ่าวมาแล้ว เกมี บ้วนนี่บ่นะ
เหงื่อแต่ละบ้วน
ทางละโซดา น้ำสองสีเด้อพี่น้องเบิ่งเด้ ทางนี้เป็นสีแบบเหลืองๆ อยากออกเหลืองๆ แต่ว่ามันก็สะอาดสะอ้างอยู่ดอก เพราะว่าน้ำมันเคยลวงห้วยแหละ มาทางนี้ผัดน้ำใส นี่แถวนี้ ไปแล้ว แล้วขึ้นเมือ เอ้า มื้อแลงบ่นะบ่าว เราสิเก็บโปมนี่ ฮ้อน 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 ฮ้อนเลย
เก็บถอยกูแล้วก็นี่
เครื่องกูก็มี เก็บแล้วมึงสิตากแล้วมึงก็จะเอามาปั่น
ตากแห้งมื้อใหม่พู้นแล้ว มื้อฝนบ่ตกพู้นเลย
ไปพี่น้อง แล้วล่ะ ขึ้นมา เด้ เสื้อผ้าก่อน มีแค่เนี้ย ถุงมือ ใส่ลูกกะ ซักเรียบร้อย อันนี้สิเป็นวอร์ม กันหน้าแหละ แต่ก็แหละคือเก่า สิเฮ็ดจั่งใดแหละ ส่งตำรวจนะ อยู่เซอ เออ เออ เห็นแล้ว เจ้าก็ขี้คร้านสูบอาบเนาะ มีก๊อกกะ
ก็ดำปื้อ
อิหยัง เนี่ยแหละพี่น้อง ขึ้น
โอ้ย
ตะฝั่งห้วย ขนาดหมากมันบานพังง่ายเด้อแถวนี้ แต่แกง ว้าย สายยางจักสิแม่นจักแมตจูบน้ำพี่น้อง โอ้ย เพื่อสิไปฮอดไฮ่นา จูบน้ำแต่ห้วย พักผ่อนก่อน บ่ทันแล้วดอก คันฝนบ่ตก ขึ้นโนนตะพังห้วยก็ยังเมื่อย งัวน้อยมันเข้าได้แล้วบ่วะ ป๊าดโธ่ อะไรวะ ทำไมพวกมึงลงขี้ตมกันสนั่นพรั่นพรืดเลย โอ้โธ่ งามขนาดเพิ่นย้อมขนเอง ตากเครื่องพี่น้อง เมื่อย ดาวกูตายเด้อ ของมึงนะ ของมึงนะ เกือบบุดมึงก็ทนทนเนาะ มึงเบิ่งติของกูนะ
กินข้าว คนงามคนขี้ร้ายเนาะ มึงอย่าห่วงเด้อ โอ้ย เมื่อย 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 เมื่อย
ไปพี่น้อง ขึ้นเถียงฮะ คลิปเฮาก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนิงสาวบ้านดงดอกไม้นี่ ทางนั้นสิเป็นกอกเฮา โอ้ย สูบน้ำใส่หน้าก่อน จักบาทจักใด น้ำสะอาดอยู่นะ หน้าใหม่เบิดเลย หน้าใหม่หน้าดำเบิด หน้าก็ขี้ร้ายอยู่แล้วนะ
เนาะ แห่กระต่ายไป แห่
เออ
ไม่ไหว
แดดเลยขี้ร้าย ว้าย
คือว่าตักแล้วเขาจังแหม
มึงใส่สบู่ยังหูหนานะ
กูใส่ไว้หมด
กูคือกัน พอแล้วฉันเหนื่อย เอาพี่น้อง